ว่าตัวเองทำได้ยังไง
ตกใจ พี่ทำได้ยังไงงงเลยเต็มประสิทธิภาพมากเลยนะ เก่งมากขาข้างฝาพี่ทำได้ดีเลยอ่ะ ถ้าพี่ยกอก พี่ต้องหายใจให้เป็นด้วยนะคุณดูเก่งเก่งเก่ง หายใจเข้ายกอกค่ะและหายใจออกดูแกลงมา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 เยี่ยมเลย โอ้โหเห็นไหมคะ
จะทำภาพนิ่งได้เลย
อ่ะ ดันขึ้นไปประสูจะภาพนิ่งไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วเจ็บ
เจ็บใช่ไหม
เริ่มเจ็บแล้ว
ไม่มันจะทำซ้ำไม่ได้หรอก
ใช่ไม่ได้แล้ว
วันละแค่ครั้งสองครั้ง
ครั้งเดียวพออย่าไปทำมาก
นะเดี๋ยววันจันทร์
อันจัน
อ่ะ
เดี๋ยวดูคลิปแล้วกันอาจารย์ทำให้
เอานะฝึกไปก่อนนะให้เต็มประสิทธิภาพอาจารย์
ได้ ค่อยเป็นค่อยไปอาจารย์อย่าไปเร่งมัน
นี่อาสนะนี้นะท้าทายนะคะ
ใช่
แล้วค่ะขอภาพนิ่งค่ะ
อุ้ยตายรอดมาก
เออ นั่นเขาก็ใช้ได้แล้วนั่นน่ะ
เห็นไหมคะลูกศิษย์ฉันเลิศ จะเอาไงภาพนิ่งอาจารย์ต้องไปเอากล้องคุณตุ้งทรมานไป
ใช่ ทรมานเปล่าค่อยว่าอื่นเถอะให้มันยืดหยุ่นกว่านี้
โอเค
ไม่ต้องรีบร้อนตุ้งเอ้ยได้อยู่แล้ว
ได้ข้างเดียวนะแต่ข้างอีกข้าง
ไม่
ใช่ได้
ไม่ได้
ก็ข้างเดียววางมือข้างมือ
ข้างเดียว
หายใจเข้าวาดมือพนมสูงค่ะ หายใจออกวาง หน้าผากชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกจำแบ๊ะ จัตุมังคะ หายใจเข้า สุนัข หายใจออก สุนัขไป หายใจเข้ายกขาขวามาไว้ด้านหน้าระหว่างมือพร้อมตะลงตัวขึ้นสุนัขปาสนะ หายใจออกเข่าคืนศอกตรงนะคะยื่น วาง45องศาจาก จุด ค้างเข้าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ ปลดพลังงานพลิกตัว หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างเข้าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันตัวขึ้น และหายใจออกบี้ ค้างเข้าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าพลิกข้อเท้ากลับไป และหายใจออก ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าพลิกข้อเท้ากลับ หายใจออกตามองต่ำวาง ยื่นขาหน้ามาสู่ขาหลังสู่ท้ายโซ่ งอศอก จตุมังค อัพหมุนรอบ ดาวดอก แอนชายโท ท่าไว้นับหนึ่งเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่ และหาตามองต่ำวางมือเต็มสู่ท้ายโท งอศอกจตุมัง อัพหมุนรอบ ดาวดอก มองตรงไปด้านหน้าจ้ำขึ้นมา พร้อมวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือพนมสูงค่ะ หายใจออกยื่นขาขวาสู่โคมุขาอาสนะ ยื่นขาขวาออกไปด้านหลังสู่โคมุขาอาสนะเริ่มจากแขนขวาแขนขวาอยู่ด้านล่างแขนซ้ายครับ หายใจเข้า ยกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่งเป็นประสิทธิภาพมากเลยนะคะประสุลงไปนิดนึงเยี่ยมมากนับสองโอ้โห นับสามเซอร์ไพรส์มากนะคะนับสี่ และ หายใจเข้าพลิกกลับบ่าพลิกกลับบ่าสะโพกขาแข็งแรงอยู่ที่เดิม และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมาหายใจออกสลับแขนสลับแขน
ข้างนี้ไม่ถึงไม่ได้
ไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะแล้วเอามือซ้ายไปจับปลายเท้า สลับกันก่อนเอา A ก่อน
อ๋อเอก่อนใช่ไหมธรรมดา
อ่ะ ยกขาขวา มือซ้ายจับประสุค้างท่าไว้กำลังสวยเลยนะคะประสุถ้าทนไม่ได้วางเลยนะคะทนได้ทนไป
แวะ
หมดปันเก่งมากค่ะเยี่ยม
ยกขาขวามือซ้ายจับ
ให้สลับกัน
มือซ้ายมือซ้ายจับขา
ค้างท่าไว้นับหนึ่งเยี่ยมมากเลยค่ะคุณตุ้มขานับสองสวยค่ะ นับสาม นับสี่ และห้าวางขาลงสลับฝั่ง another side หายใจเข้ายกขาซ้ายค่ะแล้วเอาแขนขวาไปจับขาซ้ายนะคะ หายใจเข้ายกอกกดกระดูกสันหลังส่วนเอวลงต่ำศีรษะเชิดตามองต่ำเช่นกัน ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจวางลงจากนั้นเราจะยื่นขาซ้ายออกไปและยื่นแขนขวาออกไป ยื่นตรงๆขายื่นตรงๆเยี่ยม
ขาซ้ายและแขนขวาและ
ใช่
ขาซ้ายแขนขวา ขาซ้ายแขนขวาและ
ค้างท่าไว้นับหนึ่งถูกต้องสวย นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวาง หายใจเข้า another side ค่ะ และ หายใจ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าจากนั้นสู่ down dog down dog สุนัขแลลงสุนัข dog speak dog speak นะคะโอเค dog speak จากนั้นนะคะงอเข่า หลังโก่งเก็บคางไหล่ตึง dog speak หลังโก่งเก็บคางไหล่ตึง เอามาชนกันหน้าผากกับเข่าชนกัน
ไม่ชน
ไม่ชนหลังโก่งเก็บคางไหล่ตึงโอเคพอแต่อาจารย์บอกเข้าสู่ล็อกหายใจเข้า dog speak ค่ะ และหายใจออกหลังโก่งเก็บคางไหล่ตึง หายใจเข้า dog speak ค่ะ